Sawasdeekrub ทุกคน ผมชื่อปรมัตถ์ ลีวานันท์ รหัสนักศึกษา 671510154 อยู่คณะบริหารธุรกิจชั้นปีที่ 2 ครับ วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องแอป Dazz cam ครับ ก็เป็นแอปเกี่ยวกับการถ่ายรูปจากกล้องโทรศัพท์ให้เป็นรูปเหมือนถ่ายจากกล้องฟิล์มหรือว่ากล้องโพลารอยด์ครับ แอปนี้ก็เหมาะกับคนที่ชอบถ่ายรูปแต่ว่าไม่มีกล้องฟิล์มที่เป็นกล้องฟิล์มจริงๆครับ ก็สามารถใช้โทรศัพท์ถ่ายรูปให้ออกมาเป็นเหมือนกล้องฟิล์มได้ ส่วนวิธีใช้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ ว่าแบบชอบรูปแนวไหน โทนสีแบบไหน ความฟุ้งแบบไหนอะไรอย่างนี้ครับ ก็สามารถเลือกได้จากรูปแบบของกล้องภายในแอปได้เลยครับ
ผมก็จะยกตัวอย่างเป็นกล้องตัวสีส้มด้านขวาล่างนี้นะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่ากล้องเป็นยังไง เราก็สามารถกดคำว่า sample แล้วก็เลื่อนดูได้เลยครับว่าพอถ่ายออกมาแล้วรูปที่เราถ่ายมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ถ้าเราไม่ได้สนใจกล้องตัวนี้มันก็มีหลายแบบให้เราเลือกเลยครับ แล้วบางตัวมันก็จะมีโปร ซึ่งเราก็จะต้องเสียตังค์ซื้อ แต่ถ้าเกิดตัวไหนไม่ขึ้นโปรเราก็สามารถกดแล้วก็ดูตัวอย่าง มันก็จะขึ้นว่าแบบไม่ได้เสียตังค์หรือไม่ได้ขึ้นว่าเป็นโปรครับ แต่ถ้าขึ้นว่าเป็นโปรก็เช่นตัวนี้ครับ มันจะขึ้นคำว่า Dazz Pro ซึ่งเราก็ต้องเสียตังค์เป็นรายปีครับ ถ้ารายปีก็ 149 บาท แต่ถ้าเกิด 399 บาท เราก็สามารถจ่ายครั้งเดียวได้เลย อย่างตัวนี้ก็ยังฟรีอยู่ครับ เพราะว่าเราสามารถกดเข้าไปดูได้ เดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างการถ่ายให้ดูตัวหนึ่งนะครับ ก็คือตัวนี้ เราก็สามารถถ่ายปกติได้เลยครับ สามารถซูมหรือว่ายังไงก็ได้
เราก็จะมาพูดถึงเรื่องข้อเสียของเจ้าตัว Dazz cam กันนะครับ ข้อเสียของมันก็คือทุกกล้องที่เราใช้ไม่สามารถใช้ได้ทุกตัวครับ ก็ยังมีติดโปรอยู่บางตัว แต่ว่าส่วนกล้องที่ยังถ่ายได้ก็ยังถ่ายได้ออกมาดีอยู่ครับ แล้วก็จะมายกตัวอย่างอีก 2 แอปที่คล้ายกันก็คือแอป EE 35 Film ก็เป็นแอปถ่ายรูปฟิล์มที่ออกมาดีเหมือนกันครับ แต่ว่าเจ้าตัวนี้มันจะไม่สามารถเลือกได้เยอะ ก็จะมีแค่ 2 แบบแบบขาวดำกับแบบสี แต่ว่าก็ถ่ายออกมาดีนะครับ เพราะว่าเคยใช้แล้วมันก็ยังออกมาดีอยู่ แล้วก็อีกแอปที่อยากจะแนะนำก็คือเป็นแอปกล้องถ่ายรูปของทุกคนที่ติดอยู่ในเครื่องเลยครับ เพราะว่าแอปนี้ก็มีความเป็นอิสระในตัวมันเองอยู่แล้ว เพราะว่าเราก็สามารถปรับสีหรือปรับแต่งรูปตามที่เราต้องการได้เลยครับ และสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิปกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย